สุภาษิตคำพังเพยของไทย 1. จับปลาสองมือความหมายหมายจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่างเสี่ยงทำการทั้งสองอย่างพร้อมๆกันซึ่งอาจไม่สำเร็จสักอย่าง 2. ฝากปลาไว้กับแมวความหมายฝากสิ่งที่เป็นของชอบของผู้รับ ยอมสูญเสียสิ่งที่ฝากไว้นั้น 3. หม,มาเห่าใบตองแห้งความหมายพูดจะเอะอะโวยวายแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ 4. อดเปรี้ยวไว้กินหวานความหมายอดใจไว้ก่อนเพื่อรอสิ่งที่ดีกว่าข้างหน้า 5. หามาห่วงกลางความหมาย หวงในสิ่งที่ตนเองใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นไม่ได้ 6. หนีร้อนมาพึ่งเย็นความหมายหนีจากที่ที่มีความเรือดร้อนมาอาศัยอยู่ในที่ที่มีความสุข 7. เห็นกงจักเป็นดอกบัวความหมายมองเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ชอบเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง 8. เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาความหมายพูดหรือสั่งสอนแล้วไม่จำไม่ได้ผล 9. ยกตนข่มทันความหมายพูดยกย่องตัวเองค่มคู่ผู้อื่นพูดทับถมผู้อื่นแสดงให้เห็นว่าตัวเหนือกว่า 10. เห็นครกขึ้นภูเขาความหมาย ทำงานที่ยากลำบากเกินกว่าที่ตัวเองจะทำได้ 11. ใจดีสู้เสือความหมายทำใจให้กล้า,ผาเผชิญหน้าเมื่อพบอันตรายหรือสิ่งที่น่ากลัว 12. ฉีโพรงให้กระรอกความหมายแนะนําหรือบอกเป็นในให้ผู้อื่นเห็นช่องทางทําผิดหรือเอาประโยชน์ไป 13. เล่นกับหม้าม้าเลียปากความหมายลดตัวลงไปหรือวางตัวไม่เหมาะสมจึงถูกลามป่าก 14. มือไม่พายเอาเท้าราน้ำความหมายเวลาทำงานไม่ช่วยแล้วยังขัดขวางทำให้งานล่าช้าไม่ก้าวหนะ้า 15. คนดีผีคุ้มความหมายคนที่ทำดี เทวดาย่อมคุ้มครอง 16. เห็นช้างขี้ขี่ตามช้างความหมายทำเลียนแบบคนใหญ่คนโตหรือคนมั่งมีทั้งทั้งที่ตนไม่มีกำลังทรัพย์หรือความสามารถพอ 17. หัวเดียวกระเทียมรีบความหมายตัวคนเดียวไม่มีพักพวก 18. ปล่อยเสือเข้าป่าความหมายปล่อยศัตรูไปอาจกลับมาทำร้ายเราได้ในภายหลัง 19. ไก่เห็นตีนงูงูหินน่องไก่ความหมายต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน 20. จับปูใส่กระดง้งความหมายยากที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้ 21ไม้ซีงัดไม้สูงความหมายเป็นผู้น้อยไปคัดค้านผู้ที่มีอำนาจหรือเป็นลูกน้องไปคัดค้านเจ้านายย่อมไม่สำเร็จกลับมีอันตรายได้ 22. ม้าดีดกระโหลกความหมายคนที่มีกิริยาลุกลนหรือผู้ที่มีท่าทางกระโดกกระเดกไม่เรียบร้อยมักใช้แก่ผู้หญิง 23. ขวานผ่าซากความหมายพูดจาผงผังตรงเกินไปไม่เกรงใจใครไม่ดูความเหมาะสมว่ามสมควรหรือไม่ 24. หนักไม่เอาเบาไม่สู้ความหมายไม่มีความอดทนที่จะทำงานเกียดคร้านต่อการงานทุกชนิด 25. จุดใต้ตำต่อความหมายพูดหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งบังเอิญไปโดนเอาเจ้าตัวหรือผู้ที่เป็นเจ้าของเรื่องนั้นเข้าโดยผู้พูดหรือผู้ทำไม่รู้ตัว 26. ปิ้งปลาประชดแมวความหมายทำประชดหรือแดกดันซึ่งรังแต่จะเสียประโยชน์ 27. ตกกระไดพลอยโจรความหมาย ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 28. ตัดหางปล่อยวัดความหมายตัดขาดไม่เกี่ยวข้องไม่เอาเป็นธุระอีกต่อไป 29. ขว้างงูไม่พ้นคอความหมายทำอะไรแล้วผลร้ายย้อนมาตกที่ตัวเรา 30. ตัดบัวไม่ไว้ใหญ่ความหมาย ตัดความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาด 31. หัวล้านได้หวีความหมายได้ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเอง 32. ยื่นหนูยื่นแมวความหมายแลกกันโดยต่างฝ่ายต่างให้และรับในเวลาเดียวกัน 33. น้ําน้ำขึ้นให้รีบตักความหมายเมื่อมีโอกาสดีมาถึงควรรีบทํา 34. ถิงก็ราขาก็แรงความหมายต่างก็จัดจ้านพอๆกันต่างก็มีอารมณ์ร้อนไม่ยอมลดละให้แก่กัน 35. รําไม่ดีโทษปีโทษกลองความหมายทําไม่ดีหรือทําผิดแล้วไม่รับผิดกลับโทษคนอื่น 36. จับแพ้ชนแก่ความหมาย ทำอย่างขอไปทีทำเพื่อให้สำเร็จพ้นพ้นตัวไปไม่ได้อย่างนี้ก็จะเอาอย่างนั้นเข้าแทนเพื่อให้ลูล่วงไป37หาเลือดกับปูความหมายบีบบังคับเอากับผู้ไม่มีจะให้38ยกเมฆความหมายแต่งเรื่องขึ้นเองคาดเดวเ,เอาเองกุเรื่องขึ้น 39. ตำข้าวสารกรอกหมอ้อความหมายทำงานแค่ให้เสร็จไปครั้งหนึ่งหนึ่งหรือทำแค่พอกินไปวันวัน40ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งความหมายความงามของคนเสริมแต่งให้สวยได้ 41. ขางคบขึ้นวอความหมายคนที่มีฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดี มักแสดงกิริยาอวดดีลืมตัว 42. อ้อยเข้าปากช้างความหมายสิ่งของหรือประโยชน์ที่ตกอยู่ในมือผู้อื่นแล้วย่อมไม่คืน 43. เท่าหัวงูความหมายคนแก่หรือคนที่มีอายุมากที่มีเล่เหลี่ยมหรือกลอุบายหลอกเด็กผู้หญิงในทางกามรรมคนแก่เจ้าเล่ 44. ่่ำน้ำพริกละลายแม่น้ำความหมายลงทุนไปโดยได้ผลประโยชน์ไม่คุ้มทุนใช้จ่ายทรัพย์ในทางที่ไม่เกิดประโยชน์ 45. ่วัวสันหลังหวะความหมายคนที่มีความผิดติดตัวจะคอยหวาดระแวง 46. พบไม้งามเมื่อขวานบินความหมาย พบสิ่งที่รักที่ชอบเมื่อไม่สามารถใช้ประโยชน์กับสิ่งนั้นได้แล้ว47ชา้ชาๆได้พระสองเล่มงามความหมายค่อยๆค,คิดค่อยๆทำจะได้รอบครอบและผลงานจะได้สำเร็จด้วยดี48ฝนทั้งให้เป็นเข็มความหมายเพียรพยายามอย่างมากที่จะทำงานยากให้สำเร็จ 49. ลูกไก่ในกำมือความหมายผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจไม่อาจต่อสู้หรือขัดขืนได้ 50. อย่าหวังน้ำบ่อหน้าความหมายอย่ามุ่งหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเพราะอาจไม่ได้ดังหวัง 51. กลัวหายแล้วล้อมข้อความหมายของหายแล้วจึงจะเริ่มป้องกัน เกิดเรื่องขึ้นแล้วจึงคิดแก้ไข52สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นความหมายการได้ยินได้ฟังจากผู้อื่นหลายๆคนก็ไม่เท่าพบเห็นด้วยตัวเอง53รู้ไว้ใช่ว่าใส่ปากแบกหามความหมายเรียนรู้ไว้ไม่หนักเรียวหนักแรงเหมือนการแบกหาม54 ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนความหมายให้พึ่งตนเองดังพุทธภาษิตที่ว่าอัตตาหิอัต,ตโนนาโถ5 5ทำนาบนหลังคนความหมายหาประโยชน์ใส่ตนเองโดยขูดรีดผู้อื่น 56. น้ำรดต่อผุดความหมายขณะเมื่อมียศศัก์ทำความดีแต่เปลือกนอก พ่อหมดอำนาจวาสนาความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏ 57. ปลาใหญ่กินปลาเล็กความหมายผู้ที่มีอำนาจหรือมีโอกาสมากกว่าเอาเปรียบผู้ที่อ่อนแอหรือมีโอกาสน้อย 58. ค่าหนังค่าเขาความหมายถูกจับได้ขณะทำความผิดพร้อมของกลางครบครัน 59. ไม้หลักปักเลงความหมายคนที่โลเลไม่แน่นอนพูดหรือทำอะไรแล้วเชื่อถือไม่ได้ 60. เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดความหมายปฏิบัติตามผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ย่อมปลอดภัย 61. หมาหย,ยอกไก่ความหมาย เรียกอาการที่ชายหยอกล้อหญิงในทำนองชู้สาวเป็นทีเล่นทีจริง 62. ปอกกล้วยเข้าปากความหมายเป็นเรื่องง่ายๆทำได้สะดวก 63. ค่าควายเสียดายซิความหมายทำงานใหญ่ก็ต้องยอมลงทุนมากไม่ควรตรามีถ้ามัวกลัวสิ้นเปลืองก็ทำให้งานเสีย 64ปลาค้องเดียวกันความหมายคนที่อยู่ในหมู่คณะเดียวกันหรือพวกเดียวกันหากคนหนึ่งทำไม่ดีก็อาจจะเสียหายทั้งหมด65ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดความหมายความชั่วความผิดหรือความไม่ดีที่ร้ายแรงจะปกปิดอย่างไรก็ไม่ได้ขอบคุณค่ะ